ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ช่วงนี้กำลังทองลงเลย ใครที่ยังไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรดี นี่แอดมินมาแนะนำกิ๊บนะคะทุกคน กิ๊บแฟชั่นน่ารักมาก เป็นลงยานะคะ สีดำ น้ำหนัก 2 สลึงนะคะ เป็นทองแท้น้ำหนัก 2 สลึงนะคะทุกคน นี่ ให้ดูใกล้ๆนะ เป็นอย่างนี้เลย คือสวยมาก ใช้งานได้จริงนะคะทุกคน 2 สลึง มาช็อปได้เลยนะคะ ที่ห้างทอง Kanjanapisek ถนนกลางเมือง ตรงข้ามตลาดโต้รุ่งรื่นรมย์นะทุกคน มาแอดมินจะติดให้ดูนะคะ นี่แล้วก็โกยๆผม จะติดยังไงก็แล้วแต่นะคะทุกคน แต่แอดมินจะติดอย่างนี้ตามสไตล์แอดมินเอง นี่ นี่ จึ้งมากทุกคน สวยนะ อยากจะบอก หรือถ้าใครอยากติดแบบอื่นก็แล้วแต่นะคะทุกคน ติดได้หมดเลย ใครที่กำลังตามหากิ๊บแบบนี้มาช็อปได้เลยนะคะ ที่ห้างทองกาญจนาภิเษกถนนกลางเมือง ตรงข้ามตลาดโต้รุ่งรื่นรมย์จ้า เอ้า ผิดด้าน นี่ค่ะ